สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่อง ฮานอย ฮานอยนะคะผลออก เฉพาะกิจนะคะเมื่อวานวันที่สิบห้านะคะสิงหาคมสองห้าหกหกเนาะผลออกนะคะเฉพาะกิจ เจ็ดศูนย์สี่สามหกนะคะ พิเศษหกศูนย์เจ็ดหกเก้า ปกติแปดหกหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะหนึ่งมาเยอะมากเราให้หนึ่งและเก้าใช่ไหมเมื่อวานนะคะ วี ไอ พี แปดสองหกหนึ่งเก้านะคะหนึ่งเก้าก็มาเนาะอาตามต่อวันนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นตัวเลขให้ดูอยู่นะคะท่านผู้ชมขาเพราะว่าบางท่านอาจจะรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะคะ อ่าช่วยชมคลิปด้วยนะคะอ่าวันนี้ก็หนึ่งและเก้าเหมือนเดิมนะคะเน้นๆให้หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเม็ดเดียวหนึ่งเก้านะคะชุดสามตัวแปดหนึ่งเก้าเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะ ใครชอบเบิ้ลเนาะตัวเลขให้ไม่เยอะนะคะเพราะว่า หลายหน่อยรวมกันทำไมรวมกันเพราะว่าตัวเลขที่ สูตรหารวมรวมกันออกมานะคะก็ประมาณนี้นะคะให้ตัวเลขไม่เยอะนะคะเนาะอ่ะเด่นหนึ่งและเก้านะคะแปดแปดหนึ่งเอ้ยหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะแปดหนึ่งเก้านะคะชุดสามตัวเนาะอาเบิลหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะฮานอยค่ะแนวทางนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ